นิทานเรื่อง เป็ดน้อยใส่ชุดเก่า กาลครั้งหนึ่ง ณ หมู่บ้านเป็ดแสนสุข มีเป็ดน้อยชื่อข้าวหอม เธอมักสวมชุดเก่าที่เต็มไปด้วยรอยปะ แต่ไม่เคยบ่น เพราะเห็นพ่อแม่ทำงานหนักในสวนผักทุกวัน ข้าวหอมเรียนรู้ที่จะอดทน ประหยัด และไม่เรียกร้องสิ่งฟุ่มเฟือย แม้จะไม่มีเสื้อผ้าใหม่เหมือนเพื่อนๆ แต่ครอบครัวของเธอก็เต็มไปด้วยความรัก ทุกเช้าเมื่อเสียงไก่ขันดังขึ้น ข้าวหอมก็เดินไปโรงเรียน เพื่อนๆแต่งตัวในชุดใหม่สดใส ส่วนเธอยังคงใส่ชุดเก่าที่คุ้นเคย ในห้องเรียนนั้นมีเพื่อนเป็ดชื่อแก้มใส เป็ดน้อยแสนสวย และชื่อไข่ตุ๋น เป็ดน้อยแสนซน วันหนึ่ง ไข่ตุ๋นเอ่ยถามด้วยความสงสัยว่า
ข้าวหอม ทำไมชุดเธอเก่า มีรอยปะเต็มไปหมดเลยนะ
ข้าวหอมยิ้มบางๆ แล้วตอบว่า
เพราะฉันอยากช่วยพ่อแม่ประหยัดเงิน แม้มันจะเก่าแต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะ
คำตอบเรียบง่ายนั้นกลับทำให้เพื่อนๆประทับใจ เมื่อถึงเวลาเข้าเรียน ข้าวหอมตั้งใจเรียนทุกวิชา โดยเฉพาะวิชาดนตรีที่ครูเป็ดแว่นสอน แม้ที่บ้านไม่มีเครื่องดนตรี แต่เธอก็ใช้ทุกโอกาสในการฝึกฝน ตรงกันข้าม ไข่ตุ๋นไม่ค่อยสนใจเรียน ส่วนแก้มใสมักพูดว่า
ที่บ้านฉันมีเปียโน จะเล่นเมื่อไหร่ก็ได้
เพราะความเคยชินจึงไม่ค่อยสนใจ จนถึงวันปีใหม่ โรงเรียนจัดงานแสดงความสามารถ ไข่ตุ๋นขึ้นเวที ไข่ตุ๋นเต้นด้วยท่าทางตลกตลก เรียกเสียงหัวเราะ แก้มใสแต่งชุดสวยงาม เต้นด้วยท่าทางน่ารักได้รับเสียงปรบมือกึกก้อง และแล้วก็มาถึงคิวของข้าวหอม เธอก้าวขึ้นเวทีในชุดเก่าเต็มไปด้วยรอยปะ ตอนแรกแทบไม่มีใครสนใจ แต่เมื่อเสียงเปียโนบรรเลงขึ้น และเสียงร้องใสๆของเธอค่อยๆขับขาน บรรยากาศทั้งห้องเงียบสงัด ทุกสายตาหันมาจับจ้อง เสียงเพลงอ่อนหวานสะกดหัวใจ เมื่อเธอร้องจบ เสียงปรบมือก็ดังก้องไปทั่ว ครูเป็ดแว่นยิ้มและกล่าวว่า คุณค่าไม่ได้อยู่ที่ชุดใหม่หรือเก่า แต่อยู่ที่ใจและการกระทำของเรา ตั้งแต่นั้นเพื่อนๆต่างหันมายอมรับและชื่นชมข้าวหอม โรงเรียนเป็ดแสนสุขก็อบอวลไปด้วยรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และมิตรภาพที่จริงใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คุณค่าแท้จริงของคนเราไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่สวมใส่ แต่อยู่ที่หัวใจและการกระทำที่งดงาม